ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยน
สวัสดีครับทะยาน Daily Podcast นะครับ หนึ่งในปัจจัยแล้วก็ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญเลยนะครับสำหรับคนทำงานที่เป็นขึ้นมาเป็นระดับผู้บริหารนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารในระดับกลางหรือขึ้นไปเป็นระดับสูงแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือความสามารถในการที่จะบริหารจัดการทรัพยากรแล้วก็กระจายงาน แล้วก็สามารถที่จะรวบรวมงานประเมินผลงานจัดทำเป็นรายงานสรุปได้นะครับทักษะแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำได้นะครับบางคนเนี่ยเป็นพนักงานในระดับปฏิบัติการที่เก่งมากเลยทำงานมาเนี่ยโอ้โหแต่ละงานเฉียบขาดมากแต่พอขึ้นมาเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการเนี่ยกลายเป็นว่าทำงานได้ไม่ดีเพราะว่า มักจะเอาตัวเองเนี่ยไปทำงาน detail แบบเดิมๆนะครับพอทำงาน detail แบบเดิมๆเนี่ยมันก็ทำให้ทีมเวิร์กเนี่ยมันไม่มีความแข็งแรงนะครับน้องๆบางครั้งเนี่ยมาขอคำแนะนำเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าตัวเองก็ไม่รู้ไม่เข้าใจช่วยน้องไม่ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยมัวแต่ทำงานที่เป็นงาน detail ตามนิสัยเดิมๆตามความเคยชินเดิมๆที่เคยทำมานะครับผมไปเจอบทความหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับอยู่ใน Harvard Business Review เขียนโดยคุณดีน่าเดนแฮมนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาขององค์กรมากมายนะครับที่เป็นที่รู้จักทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Adobe Google Netflix นะครับ คุณดีน่าเนี่ยนำเสนอ 10 เทคนิคในการกระจายงานอย่างมีคุณภาพนะครับโดยบทความนี้เนี่ยชื่อว่า Stop Feeling Guilty About Delegating นะครับ ก็คือแปลภาษาไทยกันง่ายๆก็คือว่าให้คุณเนี่ยเลิกรู้สึกผิดได้แล้วกับการที่จะกระจายงานอย่างแรกเนี่ยนะครับคุณดีน่าบอกว่าให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนก็คือใช้คำว่า small คุณดีน่าแนะนำว่าควรจะมอบหมายงานที่มีสเกลไม่ใหญ่มากนักก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับให้ลูกทีมคนทำงานเนี่ยรับผิดชอบงานที่ขยายใหญ่ขึ้นสำหรับคนที่ประสบการณ์อาจจะไม่มากนะครับเป็นน้องน้อยในแผนกเนี่ย วิธีการในการ delegate งานให้เขานะครับก็คือเริ่มจากงานที่ไม่ใหญ่อย่ารับผิดชอบเกินตัวอย่าเพิ่งไปเร่ง speed เพิ่มความกดดันกับเขานะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมเองเคยมาแล้วนะครับก็เห็นว่ามีคนเนี้ยดูมีความสามารถไม่ต้องเป็น น้องใหม่ด้วยนะครับเป็นคนที่ทำงานอยู่เดิมมานานแล้วเนี่ยเฮ้ยดูแล้วเขามีความสามารถดูแล้วเขาน่าจะทำสิ่งนี้ได้โยนโปรเจกต์สำคัญโดน mission สำคัญสำคัญที่เขาทำนะครับก็เสียคนทำงานไปเลยนะครับทุกวันนี้ผมก็ยังรู้สึกผิดอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดในฐานะที่ผมเองก็เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยเนี่ยผมเองก็เสียใจครับถ้าขอโทษก็อยากจะขอโทษพนักงานคนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำผิดพลาดในสิ่งที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับก็คือโยนความกดดันโยนโปรเจกต์ใหม่ๆใส่เข้าไปเลยเริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับ อย่างที่2ครับต้องรู้จักที่จะมี measure success นะครับก็คือการประเมินผลงานนะครับ ส่งงานนะฮะ delegate งานแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่า delegate แล้วแล้วก็ไปเลย แล้วก็รอในตอนสุดท้ายนะครับ สิ่งที่สำคัญคือคุณดีน่าบอกว่าคุณต้องบอกความคาดหวังที่ชัดเจนที่คุณมีกับลูกทีมด้วย แล้วก็ติดตามขออัปเดตงานเป็นประจำเพื่อที่จะอัปเดตความคืบหน้า เพราะว่าอะไรครับ เวลาคุณ delegate งานไปเนี่ยคุณไม่รู้หรอกครับว่าเขาสามารถทำได้หรือไม่ได้ สมมุติว่าคุณมีเวลาให้ 2 เดือน วันนี้คุณ delegate งานไปเสร็จปั๊บอีก 2 เดือนมาเจอกัน ถ้างานมันไม่สำเร็จล่ะครับ พังทั้งคู่ถูกไหมครับ ตัวพนักงานเองความรู้สึกยอมรับนับถือในตัวเองนี่ลดฮวบเลย องค์กรเองก็ไม่ได้งาน ตัวคุณเองก็ไม่ได้ผลงาน ไม่มีใครได้อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักที่จะวันแรกที่ delegate งานไป มอบหมายงานไป ต้องสื่อสารได้ว่าคุณคาดหวังอะไร คุณคาดหวังความสำเร็จระดับไหน คุณคาดหวังให้เขาจะต้องอัปเดตงานกับคุณแบบไหน อาจจะเป็นรายวันไหม เป็นรายสัปดาห์ไหม หรือสักเดือนนึงค่อยมาเจอกันนะครับ ก็แล้วแต่แต่ก็ต้องดูความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ต้องมีการวัดผลนะครับ เป็นประจำด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ให้งานไปเท่านี้เนี่ยคุณทำได้ขนาดไหนแล้วนะครับ มันต้องสื่อสารด้วยการพูดด้วยการบอกนะครับ ทั้งสีหน้าท่าทางจะใช้อีเมลประกอบด้วย ก็ยิ่งดีนะครับ เพื่อจะให้ทีมงานเนี่ยรู้ว่าคุณคาดหวังอะไร แล้วก็อย่าลืมเรื่องการอัปเดตงานเป็นประจำนะครับ ถ้าคุณมองข้ามเรื่องนี้นะครับ คุณไม่มีการกำหนด deadline นะครับ ทีนี้พนักงานก็ไม่ได้พัฒนาตนเองขึ้นมาครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ข้อที่3ครับ เรียงลำดับความสำคัญหรือจัด priority นะครับ ความสำคัญเนี่ยมันมีความลดหลั่นแตกต่างกันไปนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ทุกงานเนี่ยมันมีความสำคัญเท่ากันหมด แต่แต่ละงานเนี่ยมันมีความสำคัญในแบบของมันนะครับ แต่มักจะมีงานบางอย่างที่มันสำคัญมากๆ อันนั้นก็ต้องจัดลำดับไว้เป็นลำดับสำคัญ เช่น ถ้าเป็นฝ่ายบัญชีการเก็บเงินอย่างเงี้ยอาจจะสำคัญกว่าการจ่ายเงิน ไม่ใช่การจ่ายเงินไม่สำคัญนะครับ การจ่ายเงินก็สำคัญมาก ในบางธุรกิจการจ่ายเงินอาจจะสำคัญแบบคอขาดบาดตายเลยนะครับ เช่น คุณจะต้องจ่ายเงินซื้อวัตถุดิบให้ตรงเวลาให้ทันเวลา เพราะว่า ทุกคนเนี่ยแย่งวัตถุดิบอันนี้ ถ้าคุณจ่ายเงินไม่ทันเวลาทีเนี้ยเกิดปัญหากับทั้งระบบการผลิต เกิดปัญหากับทั้งระบบการขายของคุณ อันนี้ก็อาจจะสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสร้างระบบความสำคัญของงานเนี่ย ให้ทีมงานที่คุณกระจายงานไปเนี่ยเขาติดตามงานของตัวเขาเองได้ แล้วรู้หน้าที่ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องทำอะไรก่อนหลัง เพราะว่าเขาเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์มากมาย ถ้าเกิดคุณไม่จัดลำดับให้เขาเนี่ยบางทีเขางงนะครับ ให้งานไปให้โปรเจกต์ไป เอ๊ะต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังสำคัญนะครับ คุณให้งานไปแล้ว คุณต้องมีระบบ coaching ด้วยว่างั้นเถอะที่จะต้องคอยแนะนำเขาว่าควรจะเริ่มก่อนหลังอะไรนะครับ จากนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับ ก็คือคุณนีน่าบอกว่าให้ดูเรื่องของ skill นะครับ ก็คือการมอบหมายงานเนี่ยต้องดูทักษะของคนคนนั้นด้วยนะครับ ง่ายๆครับ put the right man on the right job นั่นแหละครับ คุณมอบหมายงานแล้วคุณก็มองว่าคนอื่นก็ทำได้เลยทำไมคุณทำไม่ได้ อันนี้ผมว่าอันตรายนะ คือคำพูดเนี่ยมันใช้ได้ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเสี่ยงหรือเปล่าเนี่ยคุณต้องประเมินด้วยนะครับ การให้งานไปแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ดู background ไม่ดูทักษะ ไม่ดูประสบการณ์เดิมๆหรือเนื้องานเดิมๆที่ตอนนี้คนนี้เขาทำอยู่เนี่ย แล้วก็กระจายงานโดยที่ไม่เข้าใจทีมงาน ผมว่าอันนี้เป็นก้าวแรกสู่ความหายนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill เป็นเรื่องสำคัญมากที่คุณจะต้องเข้าใจทีมงานว่า สิ่งที่ทีมงานมีและสิ่งที่ทีมงานไม่มีเนี่ยคืออะไรและงานอะไรที่ควรจะมอบหมาย และงานอะไรที่ไม่ควรที่จะมอบหมายนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้ครับเป็นเรื่องแบบง่ายๆเลยที่หลายคนก็ไม่น่าเชื่อว่าก็เรียกว่าขุดหลุมให้ตัวเองตกลงไปแบบง่ายๆแบบนั้นนะครับ อันที่5ครับต้องไปพร้อมกับคำแนะนำคุณดีน่าใช้คำว่า instructions นะครับคำแนะนำว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำต้องมี instruction บางอย่างที่บอกเขาว่า เช่น job description ในตำแหน่งของคุณ มันมีหน้าที่ต้องทำสิ่งนี้ ถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้ คนในแผนกที่ต้องทำงานต่อจากคุณ เขาจะไม่ได้งานนี้พอไม่ได้งานนี้ result สุดท้ายหรือผลของงานสุดท้ายที่ต้องออกมา คืออะไรและมันจะไม่ได้อะไร มันต้องมี instruction ประกอบไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ delegate งานแล้วก็บอกว่าเนี่ยแหละให้คุณไปทำคุณก็ไปทำมาสิ โอ้อันนี้เนี่ยผมว่าในยุคก่อนอาจจะได้นะครับ คือสั่งให้ทำยุคก่อนมันอำนาจนิยมสั่ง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 ไปคนทำงานก็โอเคพี่เขาสั่งนะฮะพี่เขาเป็นหัวหน้าก็ต้องทำไป แต่ในยุคปัจจุบันไม่ได้นะครับ คุณสั่งงานไปแล้วคุณก็บอกเขาว่าก็ผมเป็นหัวหน้า ผมสั่งคุณทำคุณก็ต้องทำสิโอ้โหรับประกันครับไม่เกินวันพรุ่งนี้เดี๋ยวคนไปยื่นใบลาออก หรือว่าไปขอย้ายแผนกเลย มันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะทำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง มีคำแนะนำที่ดีครับนะฮะบอกเขาได้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำตอบคำถามเขาได้อะไรที่เขาสงสัย เพื่อให้เขาเนี่ยได้ปรับมุมมองความคิดเขาก่อนก่อนที่เขาจะไปลงมือทำงานนะครับ EP นี้ขอประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมขอพูดถึง 5 ข้อก่อนจากทั้งหมด 10 ข้อของคุณดีน่าจากบทความที่ชื่อว่า Stop Feeling Guilty About Delegating เดี๋ยวมาต่อใน EP ต่อไปนะครับ กับอีก 5 ข้อที่เหลือกับบทความนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์